เดี๋ยวนับ1 ถึง 10นะแล้วค่อยหัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คุณยายคะหนูเหม็นเค็มค่ะ
อ้าวพ่อ
จ๋าลูก ออกไปรอพ่อข้างนอกก่อน
เป็นอะไรลูก
เปล่าค่ะแม่
แล้วหนูร้องไห้ทำไม
ไปเข้างานกันเถอะแม่
Happy birthday to you.
แกไม่ใช่พ่อของฉันอย่ามาเรียกฉันว่าลูก
กีวีทำไมหนูทำอย่างนี้ ไปขอโทษพ่อเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ค่ะมันเป็นคนไม่ดี อะไรลูกเบาๆสิแม่
โอ๊ย ทำเบาๆสิครับผมเจ็บ
โอ๊ยก็มันยากนี่
คุณก็ทำเบาๆสิครับ
ทำอะไรกันอะ
ก็แม่มันเช็ดหน้าให้ลูกเขยไง
จริงเหรอคะ
ที่รัก ที่แม่คุณพูดมา มันเป็นความจริงนะครับ เราไปกันเถอะ
นี่กีวีแกใช่ไหมที่เอาเรื่องนี้บอกแม่เนี่ยฮะ เป็นอีเด็กคนนี้
มีความสุขมากๆนะลูก ไอ้เลว
ที่รัก นี่ คุณทำอะไรอ่ะ
ฉันรู้เรื่องพวกแกสองคนมาแล้ว กินกันลับหลังฉันแบบเนี้ยถ้าลูกฉันไม่เอาคลิปให้ฉันดูอ่ะฉันคงโดนสวมเขาไปทั้งชาติแน่เลย
แกพูดอะไรอ่ะฉันไม่เห็นเข้าใจเลย
ที่รัก คุณฟังผมอธิบายก่อนนะ
ปล่อยฉัน พวกแกสองคนออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ไป ออกไป ไปเลย